ดิฉันละอองดาว มูโต้ อายุ ห้าสิบ ปีค่ะ ป่วยเป็นโรคกระเพาะ จริงๆแล้วหมอวินิจฉัยว่าเป็นโรคมะเร็งขั้นสาม เราเราตัดเนื้องอกไปเรียบร้อยแล้ว ป่วยมาสิบ สิบสี่ ปี เราพยายามสรรหาสิ่งที่ดีให้กับตัวเองมาตลอดเลย เพราะว่าชอบเป็นคนทานสมุนไพร พอดีมีเพื่อนที่เขาแนะนำมารู้จักจากคุณหมอ คุณหมอคือท่านดอกเตอรสิงห์ชัยครั้งแรกนะ เราก็ไม่เชื่อ พยายามสรรหาจริงๆแล้วเราเคยเจอเขาว่าเซอร์นิตินน่ะอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น เราก็ไม่เชื่อว่าอยู่เมืองไทยมันจะมีจริงไหม อยู่ที่ไหนเราก็สรรหานะคะ เราเป็นคนที่ชอบทานสมุนไพรอยู่แล้ว จนมาทานรู้สึกว่ามีความรู้สึกมันดี ดิฉันทานทั้งหมดทุกตัวเลยค่ะ สิบสีนะมีทานให้หมดทุกตัวเลย กินแล้วมันดีขึ้น ดีขึ้นเรื่อยๆ จนสามารถท้องในในท้องเมื่อก่อนจุกเสียดแน่นเฟ้อเลอเปรี้ยว กรดไหลย้อนนอนไม่ได้กินไม่ได้ทุกอย่าง พอใช้เซอร์นิตินไป อยู่ประมาณ หก เดือน ดิฉันกลับไปตรวจที่ประเทศญี่ปุ่น พอไปตรวจที่ประเทศญี่ปุ่น ไปเจอคุณหมอที่เป็นคนไข้เดิม คุณหมอบอกว่าคุณไปทำอะไรมาคะ รู้สึกว่าข้างในคุณดีมากเลยเลือดก็ดี ไม่มีอะไรเลยในร่างกายของคุณ คุณกินอะไรมา คุณกินต่อเลยนะคะ เราดีขึ้นจากคนที่เป็นมะเร็งขั้นสาม เมื่อก่อนนี้ผมร่วงนะคะ ผมร่วง ผมน้อย ในตาวุ้นในตาเสื่อม ตานี่มองไม่เห็นทุกวันนี้เห็นได้ชัดเจน ไม่ต้องไม่ต้องใช้ยาหยอดตา ตาก็ไม่แห้ง ตื่นเช้ามาใช้ชีวิตปกติ แล้วก็มีการออกกำลังกายเพิ่มด้วย เสริมออกกำลังกายด้วย ไม่ใช่ว่าแค่ทานเซอร์นิตินแล้วมันจะหาย แต่ว่าในเชื่อมั่นเพราะว่าเป็นอาหารเสริมของเซลล์ชั้นลึก เรากินเรามั่นใจ มันจะไม่มียาเคมีเลย เรามั่นใจที่สุด
เซอร์นิตินคือคำตอบของคนรักสุขภาพ